สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ มาแล้วนะครับวันนี้มีไม้มาแบ่งปัน สวนบอนสีที่แบ่งปันไม้น้อยที่สุดในโลกนะครับ <laughs> ก็มีแต่สวนเบิดชัยนี่แหละเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่ามีไม้อะไรมาแบ่งปันจะสวยไหม แต่ราคาย่อมเยาแน่นอนนะครับ มีทั้งไม้เก่าและก็ไม้ใหม่นะครับ มาให้ท่านเลือกสรรนะครับ <laughs> เลือกสรรอะไรเรามีน้อยนะครับเรามีไม่กี่ต้นอ่ะ ขายบอนก็ขายไม่กี่ต้นอ่ะ คือผมทำเองนะครับเนาะทำเองแล้วมันก็โตไม่ทัน ครั้นว่าจะรับของคนอื่นมาขาย ก็ <laughs> ราคาก็สูง เขาขายส่งขายส่งกันก็แพงอยู่นะ แต่เราก็ไม่กล้าที่จะรับมานะครับ เอามาขายเดี๋ยวมันก็จะแพงเนาะทำเองขายเองนะครับ มีความสุขได้แบ่งปันด้วย คัดเอาสวยๆมาแบ่งราคาก็กันเองกันเองกับที่นี่เบิดชัยบอนสีไปดูกันเลยครับ มาครับทุกท่านมาแบ่งปันบอนสีกันเลยนะครับเนาะก็ก่อนอื่นขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งของเบิดชัยก็เหมาเหมาห้าสิบบาท เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทนะครับ ค่าส่งก็แสนที่จะแพง ผมก็ขอคนละครึ่งทางแล้วกัน ผมออกให้ห้าเออท่านออกให้ห้าสิบส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมออกเองนะครับ <laughs> เนาะมาครับบอนสีราคาดี แล้วก็ <coughs> ค่าส่งไม่แพงนะครับ นี่ครับเรามาเริ่มกันด้วยบอนสีต้นแรกนะครับ เป็นบอนสีใหม่ เป็นบอนใหม่นะครับ ทุกท่าน ชื่อว่าพลอยสีจรัสแสงนะครับ มาจากสวนคุณพลอยนะครับ นี่พลอยสีจรัสแสง ใบกลมๆนะครับ เอาไปเลี้ยงนี่ใบใหญ่มาก โตมานี่ใบใหญ่มากอ่าผมไม่มีรูปต้นแม่ให้ดูอ่ะผมล้มจอมไปแล้วนะครับ แต่เขาสวยเขาเป็นบอนด่างสวยนะครับ ดูครับใบกลมๆด่างสวย พลอยสีจรัสแสงเนาะเดี๋ยวจะลองไป search หารูปต้นแม่ให้ดู ถ้าเจอก็จะได้ดูนะ แต่ถ้าไม่เจอก็แล้วไปนะครับเนาะ <laughs> เอาไปเลี้ยงเอานะครับ บอนใหม่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหกมั้งน่าจะปีเออปีหกสิบหกอะไรเหรอ เออปีหกหกดิ น่าจะปีที่แล้วน่าจะ น่าจะต้นปีที่แล้ว บอนใหม่ต้นปีที่แล้วนะครับ โอเคครับกระถางนี้พลอยสีจรัสแสงขอที่หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกท่าน หนึ่งร้อยบาทครับสำหรับบอนใหม่ต้นนี้เนาะพลอยสีจรัสแสงเป็นบอนด่าง เป็นบอนด่างนะครับเอาไปเลี้ยงเอาอันนี้เปิดด่างมาแล้วนะเห็นไหมเปิดด่างมาแล้วหนึ่งร้อยบาทครับ กระถางที่หนึ่งนะพลอยสีจรัสแสงกระถางที่หนึ่ง ต่อไปครับพลอยสีจรัสแสงกระถางที่สอง นี่ทุกท่านดูครับ หนึ่งร้อยบาทหัวพอดด่างสวยๆเลยนะครับผมขายให้หนึ่งร้อยบาท นี่พลอยสีจรัสแสง มีน้อยนะก็ไม่ค่อยเห็นกันหรอกเป็นบอนใหม่บอนก็ไม่ค่อยดังนะครับแต่จริงๆเขาสวยนะครับเนาะ พลอยสีจรัสแสงเปิดด่างมาแล้วนะครับใบแรกๆไม่ค่อยด่างทุกท่าน เลี้ยงไปเดี๋ยวก็เปิดด่างมาสวยๆนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทกระถางที่สองนะครับ ต่อไปครับพลอยสีจรัสแสงกระถางที่สาม ว้าวนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่เปิดด่างมาสวยๆเลย มันจะมนๆกลมๆนะครับ นี่ทรงใบเขาสวยมากดูครับผมนี่ พลอยสีจรัสแสงหนึ่งร้อยบาทครับบอนใหม่มีอยู่สามกระถางนะครับวันนี้ นี่สวยๆเลย มันจะย้อนแสงไหมไม่ย้อนเนาะนี่ครับสวยๆนะครับ พลอยสีจรัสแสงทุกท่านหนึ่งร้อยบาท ต่อไป เอา สายหวานสายหวาน นี่ครับลูกไม้สายหวาน มีอยู่สองกระถาง อ่ะ ใครชอบหวานหวานอ่ะนี่สายหวานทุกท่านใครชอบแบบ หวานหวานเนาะสีหวานหวานต้องต้นนี้เลยแนะนำเป็นบอนด่างนะเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อนะครับทุกท่าน นี่ครับ ลูกไม้กระถางละ กระถางนี้เอาไปที่หกสิบบาทพอ นี่ครับอันนี้หกสิบบาทนะครับ ลูกไม้กระถางที่หนึ่ง หกสิบบาท ต่อไปลูกไม้กระถางที่สอง นี่ครับ หกสิบบาทนะครับนี่สายหวานไม่ควรพลาด ดูครับออกด่างๆหวานๆสวยๆนะครับหกสิบบาท อ่ะ คัดมาวันนี้คัดมาเนาะ ต่อไปครับ ลูกไม้อีกกระถางหนึ่ง นี่ นี่ อันนี้เขียวอันนี้ม่วง คือสีใบเข้าแปลกดีนะครับทุกท่านดู <coughs> อันนี้เขียว อันนี้ม่วงอะไรเนี่ย เออเนาะแปลกเนาะต้นเดียวกันนะทุกท่านดูต้นเดียวกัน อืมแปลกดีนะครับกระถางนี้ลูกไม้กระถางนี้ไม่ค่อยมีนะครับเนาะ ขอที่ แปดสิบบาทแล้วกันกระถางนี้ขอที่แปดสิบบาทนะครับทุกท่านลูกไม้แปลก ดูเถอะ <laughs> เออมันแปลกดีนะครับแปลกดี ลูกไม้แปลก ขอที่แปดสิบบาทนะครับไม่มีชื่อนะทุกท่านมันเป็นลูกไม้ <laughs> แล้วสีมันแปลกอะเขียวกับม่วงเออแปลกดีนะสวยสวยสวย ต่อไปครับผม มา โวคาโน่อ่ามาบอนเก่ากันบ้างโวคาโน่นี่ ด่างแล้วนะโวคาโน่กระถางนี้เอาไปที่หกสิบบาทนะครับโวคาโน่ด่าง ใบนี้เปิดด่างมานะครับ แต่ใบอื่นมันยังไม่ด่างเนาะแต่ใบนี้เปิดมาแล้วนะครับนี่ เปิดด่างมาแล้วโวคาโน่ บางท่านก็เรียกโวเคโน่นะครับจริงๆแล้วน่าจะโวคาโน่มั้ง เออผมก็ไม่รู้ว่ามันทับศัพท์กันหรือเปล่านะ <laughs> เออแต่ผมเรียกโวคาโน่อะเพราะว่า V O C A เนาะ V V O C A N O ผมก็เลยว่าโวคาโน่มั้ง <laughs> แต่บางท่านก็เรียกโวเคโน่นะครับไม่รู้นะแล้วแต่นะภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยเก่งติดศูนย์ซะด้วย เอาไปครับผมต้นนี้หกสิบบาทนะครับหกสิบบาท ต่อไปครับผมเพชรพระนคร กระถางที่หนึ่ง นี่ อันนี้แนะนำต้นแบบนี้ด่างน้อยๆเนี่ยสวย เพชรพระนครนะครับกระถางที่หนึ่ง แปดสิบบาทครับผม แปดสิบบาทครับเพชรพระนครด่างมาแล้วโอ้ดูรูรูรอดใหม่แทงหัวมาทองทองมาด่างแน่นอนนะครับออกเหลืองๆส้มๆ แปดสิบบาทครับเพชรพระนครกระถางที่หนึ่ง ต่อไปเพชรพระนครกระถางที่สอง นี่ ต้นนี้ก็แปดสิบนะครับสวยนะด่างสวยเลยเห็นไหม สีทองสีเหลืองเข้านะครับเพชรพระนครผมอะมีสีเหลืองเนาะ สีเหลืองด่างสวยดูใบแรกด่างสวยมากนี่สีทองเข้าเลย สวยนะครับนี่โดนแดดยิ่งสวย แปดสิบบาทครับเพชรพระนครนะครับ ต่อไปครับผมมีกันหรือยัง นี่ศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์ อย่าให้เขาขับรถนะ อืมไม่ได้นะศิลาเนี่ยถ้าขับรถนี่ปาดแน่นอนเพราะเขาคือศิลานักปราชญ์ <laughs> ไม่ใช่คนละอย่างนี่ศิลานักปราชญ์ปราชญ์ปราชญ์หมายถึงแบบผู้ร่วมเรื่องผู้ร่วงรู้มั้งปราชญ์เนาะ <laughs> เดาเอาเดาเอานี่ครับผมศิลานักปราชญ์ครับ ต้นนี้เอาไปที่ แปดสิบบาทครับศิลานักปราชญ์ด่างสวยนะครับนี่ แปดสิบบาทเลยนะครับต้นโตๆแล้วนี่ผมเด็ดใบทิ้งเพราะว่าใบเขาแก่แล้วเนาะ นี่สวยๆต้นโต แปดสิบบาทครับศิลานักปราชญ์ ต่อไป สองต้นสุดท้ายของวันนี้ นี่ ดารานพรัตน์ กระถางนี้ป้ายน้อยแต่ป้ายนะ ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทกระถางที่หนึ่งดูขายสิ ราคาเบาๆทั้งนั้นนะครับนี่รีบจับจองกันไป ต่อไปดารานพรัตน์กระถางที่สอง นี่ อันนี้ออกเขียวๆนะเนี่ย อันนี้ออกเขียวๆนี่ออกเขียวๆนะครับ ป้ายเขียวๆป้ายน้อยอันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับดารานพรัตน์ป้ายแล้วนะแต่ป้ายน้อยนะครับ หนึ่งร้อยบาทดารานพรัตน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะบอนสีเบิดชัยก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่ค่อยเยอะแล้วก็ มันยังไม่สวยนะครับช่วงนี้โตไม่ทันโตไม่ทันโตช้า รออีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทำเองขายเองเนาะไม่ได้รับใครมานะครับก็กว่าจะได้ผ่ากว่าจะงอกกว่าจะอะไรอีกนะครับ โอเควันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนเนาะทุกท่าน สนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะโทรมาก็ได้ สำหรับวันนี้เบิดชัยลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ